แจ้งมาเชิงชายจัดไปครับ นายกสมาคมคลินิกไทยแจ้งเข้ามานะครับว่าในแวดวงการทำศัลยกรรมความสวยความงาม พบทั้งคลินิกเถื่อน หมอปลอม และยาปลอมกำลังระบาดหนักในช่วงที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า กำลังเบาบางในขณะนี้นะครับ แจ้งมาแบบนี้เชิงชายจัดไปครับ
หมอเถื่อนเนี่ยไม่ได้มีความรู้ทางด้านการแพทย์ผู้ได้รับอนุญาตสถานประกอบการไม่จำเป็นต้องเป็นแพทย์นะครับบางคนก็เป็นเจ้าของคลินิกซะเลยนะครับตั้งตัวเป็นหมอ ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ก็อาจจะไม่ได้มาตรฐานประชาชนก็เลยนึกว่าของดีราคาถูก พวกนี้เวลาเกิดปัญหาขึ้นเนี่ยครับก็ปิดคลินิกแล้วก็ตามไม่ได้เปิดง่ายปิดง่าย ตามไม่ได้
คุณหมอธนวัฒน์โชติมานายกสมาคมคลินิกไทยออกมารณรงค์เรื่องนี้ เพื่อให้คุณภาพและความน่าเชื่อถือของการแพทย์ไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการเสริมความสวยความงาม การทำศัลยกรรมที่ถูกต้องไม่มีผลกระทบ และไม่มีภัยจากการทำศัลยกรรมภายหลังนะครับ แต่ปัจจุบันกลับมีมิจฉาชีพแฝงตัวมาทำมาหากินทำผิดกฎหมาย และถูกจับได้อย่างต่อเนื่องครับ
หมอเถื่อนเนี่ยก็เราต้องรับทราบว่า ไม่ได้มีความรู้ทางด้านการแพทย์นะครับอาจจะลักจำหรือว่าคนที่มีความฉลาดหรือเคยเป็น ลูกน้องเก่าก่อนก็มาทำตาม
ส่วนผลกระทบที่ตามมาจากการใช้บริการหมอเถื่อนอันตรายมากนะครับ เพราะว่าไม่มีความรู้จริงครับ มีข้อมูลที่น่าตกใจว่าการผ่าตัดทำศัลยกรรมที่มีการเสริมหน้าอกเสริมจมูก ผ่าตัดส่วนต่างๆของร่างกายมาใช้ในการเสริมความสวยความงาม หรือที่เรียกว่าเป็นการผ่าตัดใหญ่ แบบที่ต้องมีการวางยาสลบหรือว่าใช้วิสัญญีแพทย์ร่วมด้วย หมอเถื่อนก็กล้าทำครับ
จากหัตถการที่ทำนะครับซึ่งอาจจะทำให้เกิด การบาดเจ็บมากขึ้น จนกระทั่งถึงอาจจะพิการในรายหัตถการที่ใหญ่ๆก็อาจจะมีถึง เสียโฉมแล้วก็สุดท้ายอาจจะมีการเสียชีวิตได้
คลินิกเถื่อนยังเป็นที่มาของหมอปลอมและยาปลอมอีกด้วยครับ
เพราะบางคนก็เป็นเจ้าของคลินิกซะเลยนะครับเปิดโดยที่ไม่มีใบอนุญาตตั้งตัวเป็นหมอนะครับก็อาจจะ เอาแพทย์จริง เอามาแขวนนะครับหลอกแล้วผลิตภัณฑ์ที่ใช้ ก็อาจจะไม่ได้มาตรฐานเพราะ ใช้ราคาเป็นเครื่อง โฆษณานะครับดังนั้นประชาชนก็เลยนึกว่าของดีราคาถูกนะครับพวกนี้เวลาเกิดปัญหาขึ้นเนี่ยครับก็ปิดคลินิกแล้วก็ตามไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเปิดง่ายปิดง่าย ตามไม่ได้ครับครับ
เรื่องของหมอเถื่อนหมอปลอมในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า ที่เริ่มคลี่คลายลงนะครับทำให้มีหมอปลอมเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก สาเหตุจากรายได้สูง และคนกลุ่มนี้เชื่อว่าคุ้มค่าต่อความเสี่ยงครับ
ผู้ได้รับอนุญาตสถานประกอบการไม่จำเป็นต้องเป็นแพทย์นะครับโดยมีคุณสมบัติที่มีอายุตามที่กฎหมายกำหนดและมีภูมิลำเนาอยู่ในประเทศไทยนะครับแล้วก็ไม่เป็นผู้มีความผิดนะครับหรือว่าถูกจำคุกหรือวิกลจริตอย่างนี้ก็ขออนุญาตเปิด เป็นผู้ประกอบการได้โดยที่ จะต้อง จ้างแพทย์มาเป็นผู้ดำเนินการครับที่บางบางแห่งก็จ้างบางแห่งก็ไม่จ้างพอจ้างขึ้นมาก็อาจจะไม่ได้ใช้หรือตัวเองฮะตัวเองก็ action เป็นหมอไปเลยสมัยก่อนหมอเถื่อนเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีความรู้เดี๋ยวนี้หมอเถื่อนกลายเป็น คนที่มีการศึกษาหน่อยนะครับก็จะเห็นว่าจากหลายเข้ามาหลายสาขาซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าการมีการฝึกอบรมจากบริษัทนะครับซึ่งอาจจะไม่ได้ควบคุมไปฝึกอบรมให้กับใครบ้างอันนี้ครับก็จะมีการ แทรกซึมเข้าไปฝึกอบรมแล้วก็คิดว่ามันง่ายครับก็มาให้บริการกับ ประชาชนครับ
อีกเรื่องที่ต้องระมัดระวังก็คือสารเสริมความงามที่ฉีดเข้าไปตามร่างกายนะครับไม่ว่าจะเป็นใบหน้าหรือตามส่วนต่างๆของร่างกายส่วนหนึ่งเป็นยาปลอมครับไม่ได้รับการรับรองจากออยอนำเข้าผิดกฎหมายสังเกตได้จากราคาที่ต่ำกว่าการไปใช้บริการคลินิกที่ได้มาตรฐานและมีความน่าเชื่อถือครับ
ส่วนใหญ่ตอนนี้ที่นิยมแล้วก็จะจำนวนมากคือเป็นพวกเขาเรียกฟิลเลอร์นะครับสารเติมเต็มนะครับหรือว่าฉีดเข้าไปที่บนใบหน้าให้หน้าใสนะครับหรือว่าลด ลดไขมันนะครับอันนี้ก็ฉีดกันเข้าไปปัญญาปลอมแน่นอนครับก็คือยาที่ไม่ได้รับ การได้รับอนุญาตจากองค์การอาหารและยานะครับเพราะฉะนั้นมาตรฐานไม่ทราบตัวยา ก็ไม่แน่ชัดการ ฆ่าเชื้อมี ความปลอดภัยหรือเปล่าก็ไม่ทราบสิ่งเหล่านี้ครับที่ฉีดเข้าไป ก็อาจจะทำให้เกิด ผลลัพธ์ที่ไม่พึงปรารถนานะครับ
อีกเรื่องที่ผู้ใช้บริการทางการแพทย์เรื่องการทำศัลยกรรมความสวยความงามต้องระมัดระวังให้ดีก็คือการใช้บริการคลินิกที่อาจเป็นคลินิกเถื่อนไม่ได้รับการรับรองอย่างถูกต้องครับ
คลินิกเถื่อนก็หมายความว่าคลินิกที่เปิดมาโดยไม่ได้รับอนุญาตจากทางราชการนะครับกรมสนับสนุนบริการสุขภาพเป็นผู้ เป็นผู้อนุญาตนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้รับอนุญาตก็ถือว่าเป็น คลินิกเถื่อนครับ
มีการตั้งข้อสังเกตว่าการปลอมเป็นหมออาจมีโทษทางกฎหมายน้อยเกินไปหรือไม่เพราะมีมิจฉาชีพปลอมตัวเป็นหมออยู่อย่างต่อเนื่องครับ
ถ้าเรามาดูนะครับโทษน้อยหรือเปล่านะครับอ้างตัวเป็นผู้ประกอบวิชาชีพอ้างตัวเป็นหมอพูดง่ายๆนะครับก็มีโทษนะครับจำคุกสามปี นะครับปรับ สามหมื่น บาทหรือทั้งปรับทั้งจำถามว่าตรงนี้แรงหรือเปล่าหลายคนก็บอกว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ไม่แรงแล้วนะครับที่ทำไงครับเมื่อกฎหมายอย่างนี้คนก็ไม่กลัวเข้าไปอาจจะแค่ถูกปรับ โทษอาจจะรอลงอาญาอย่างนี้นะครับก็หันกลับมาเปิดได้อีกทีนี้การที่จะทำให้โทษหนักกว่านี้อันนั้นก็ขึ้นอยู่กับ ประชาชนละครับนะครับถ้าเห็นว่าโทษมันน้อยเกินไปก็ต้องยื่นเรื่องเพื่อขอแก้ไขพระพระราชบัญญัติวิชาชีพนะอันนี้ต้องแก้ไขกฎหมายครับครับ
หากคุณผู้ชมต้องการที่จะทำศัลยกรรมแบบถูกต้องไม่เจอคลินิกเถื่อนไม่เจอกับหมอปลอมไม่เจอยาปลอมแล้วเราก็ควรตรวจสอบให้ดีก่อนเข้าไปใช้บริการครับ
อันที่หนึ่งก็คือ ดูจากใบอนุญาตที่สถานประกอบการนะครับก็ต้องดูเพราะในใบอนุญาตนี้ก็จะมี คิว อาร์ Code นะครับสามารถที่จะเช็คเข้าไปได้ว่าหนึ่งสถานประกอบการนั้นได้รับการอนุญาตหรือเปล่าอันที่สองก็ดูผู้ดำเนินการครับว่าเป็นหมอจริงหรือเปล่าเช็คได้ครับเพราะผู้ดำเนินการต้องเป็นแพทย์เช็คเข้าไปใน ในเว็บไซต์ของแพทยสภาได้ครับว่าหมอคนนี้เลขที่ตรงนี้เป็นแพทย์จริงหรือเปล่าครับแล้วนอกจากผู้ดำเนินการแล้วผู้ที่กระทำอยู่นะครับผู้ที่ รักษาเราอยู่ก็ต้องมีรายชื่อก็สามารถเช็คเข้าไปในแพทยสภาได้ครับ
หากถูกหมอเถื่อนกระทำการใดๆให้เสียโฉมหรือประสบภัยจากการทำศัลยกรรมแล้วเราก็ต้องไปแจ้งความดำเนินคดีขออำนาจศาลพิจารณาความผิดนะครับทั้งในเรื่องของการทำร้ายร่างกายการทำให้เสียทรัพย์และอันตรายต่อร่างกายและจิตใจกันต่อไปครับ
ในกรณีหมอเถื่อนไม่รู้จะไปร้องเรียนใครก็ต้อง ฟ้องด้วยศาลนะครับเพราะมันเป็นคดีอาญาแต่ถ้าสมมุติไปรับบริการที่แพทย์ก็สามารถที่ร้องเรียน ถ้าแพทย์นั้นกระทำไม่ถูกต้อง ก็สามารถร้องเรียนที่แพทยสภาได้ครับ
ก่อนที่จะไปใช้บริการความสวยความงามโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคลินิกนะครับต้องไปคลินิกที่มีความน่าเชื่อถือตรวจสอบให้ดีนะครับว่าแพทย์ที่ท่านไปใช้บริการเป็นแพทย์จริงหรือไม่ส่วนยาราคาถูกให้ประเมินก่อนเลยนะครับว่าเป็นยาปลอมครับ ถูกหลอกถูกโกงถูกเอาเปรียบขึ้นหน้าจอแล้วนะครับเพจบ้านอาสาเชิงชายหว่างหุ่น PLAY NEWS เพลย์ข่าวเพื่อชาวไทยรายงานครับแจ้งมาเชิงชายจัดไปครับ